มาก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผม พี่มีช่องดีๆนะครับผมแจกเพชรแจกบัตรการีน่านะครับผมช่องนี้ช่องน้องฟลุ๊คเองนะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผมก็ฝากไปกดติดตามมาให้พี่ด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งติดตามนะครับผมแล้วก็กดสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับผมก็ ช่องนี้เขาแจกเพชรแจกบัตรการีน่าจริงนะผมพี่ก็ได้กับเขามา1 2 3โค้ดและก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ โอเคก็เข้าสู่หน้าเกมกันเลยนะผมก็ อยู่กับ นนท์05เกมมิ่งนั่นเองนะครับผมก็ วันนี้พี่ก็จะมาแจก เพชร 1,000 เพชรเหมือน
Chegou a hora,
เดิมนะผมจำนวน1คนเท่านั้นได้เพียง1คนเท่านั้น
solta o som.
มาก่อนจะไปรับชมคลิปนะผมก็ เลยไม่ใช่ก่อนจะไปรับชมกฎกติกาผมก็ฝากกดติดตามช่องพี่ก่อนเลยขอคนละ1ติดตามนะผมแล้วก็1ไลค์นะผมแล้วก็กด ติดอะไรวะกดสั่นกระดิ่งให้พี่ด้วยนะผมก็โอ้ยวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย <coughs> ก็วันนี้ จะมาแจกเพชร 1,000 เพชรจำนวน1คนเท่านั้นนะคนดู
Chegou a hora.
ไปก่อนจะไปแจกเพชรก็ไปดูกิจกรรมสำหรับสายฟรีกันก่อนเลยว่ามันมีปืนอะไรบ้าง เอาไว้แลกเหรอเนี่ย แบบ โอ้แลกเอาไว้แลกก่อนทุกคนก็ เราสามารถเอาไปแลกได้นะคนดูก็ เนี่ยจะไปแลก skin อะไรก็ได้นะครับผม AK ไม่มีแล้วใครที่สำหรับไม่มีปืนอะไรก็ไปแลกกันนะครับ เฮ้ยลูกซองว่ะลูกซองว่ะ เปิดไปดิ เฮ้ย3วันว่า แลกอีก3วันว่า แลกอีก ถาวร24ชั่วโมงว่า มาดิ มาดิ3วันมาดิ เพราะว่า24ชั่วโมงว่ะคุณดู3วันว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้24ชั่วโมง มันมีปืนอะไรบ้างเนี่ย ลูกซองไป เอาลูกซองนี้ละกัน พี่ไม่มีถาวรไม่มาวะ ถาวรไม่มาวะ มาอันเดียวแล้วสุดท้ายแล้ว ถาวรหน่อยดิโอ้โห3วันนะคนดูไม่ได้วะ ก็ได้หลายวันอยู่นะ ก็ไปสุ่มกันสำหรับสายฟรีก็ทำกิจกรรมไปทำกิจกรรมรับปืนกันได้เลยนะคนดูก็เดี๋ยวพี่ก็ อะไรวะเนี่ยแป๊บนึง ก็มันมีแลกอะไรอีกวะเนี่ย โอ้มันมีแลกอะไรมากมายเลยนี่หว่าดูก็ไป ทำกิจกรรม ตามเนี้ย กดรับดาวก็คือจบเลยครั้งเดียว จบเลย ได้ละพี่ได้กี่บัตรวะคนดูไหนเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนสิ เข้าไปดูก่อนว่าได้กี่วัน21 วันนะคนดู21 วัน พี่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีปืนลูกซองอะไรกับเขาเลย ก็รหัสพี่มันไก่อ่ะทุกคนมันไก่ เกินรหัสพี่ไก่
Chegou a hora,
เกินนะทุกคนก็
solta o som.
ฝากไปกดติดตามช่องพี่ด้วยนะกดติดตามกดใส่กระดิ่งทั้งหมดด้วยมาก่อนจะไปเริ่มรับ เพชรนะครับผมก็ฟังกฎกติกาให้พี่ดีๆนะครับผมฟังกฎกติกาแล้วนะครับผมก็ ดูคลิปนี้ให้มันจบด้วยนะผมดูคลิปนี้ให้มันจบด้วย น้องๆจะไม่ได้ข้ามคลิป เวลาพี่จะแจกเพชรพี่พูดอะไรอ่ะน้องๆจะได้รู้นะครับผมก็ ให้ทำตามกฎกติกาทุกๆคนเลยนะครับผม มันมีอะไรอีกวะเนี่ย มันมีนี่เป็นปืนอะไรวะ ปืน AK หรือปืนอะไรวะ มันมี Lucky Royale มาใหม่เว้ยก็8การันตีไอเทมนะผมเนี่ยปืนเนี้ยก็สวยอยู่นะคนดู ปืนอะไรวะ ปืนสกาหรือว่า AK วะ น่าจะเป็นสกานะ ทุกคนน่าจะเป็นสกา ก็ ไปสุ่มก็ได้นะพี่กดไปแล้วพี่กดไปแล้ว2 ครั้งเนี่ยได้เนี่ย <laughs> แต่พี่ไม่เอาละ เผื่อมันได้เฉยพี่ก็เลยไปกดไปเฉย ได้ไม่ได้ไม่ซีเรียสไม่ได้ใส่เติมมาทุกคนใส่ฟรี ใส่ฟรีอะทุกคน มาก่อนจะไปเริ่มรับ ทำกิจกรรมแล้วผมก็ ไปรับชมกันเลย แค่นี้แหละ
มาคนดูใครที่ทำตามกฎกติกาแล้วนะครับผมนี่คนนี้ทำตามกฎกติกาพี่นะผมเขาจะได้เพชร 1,000 เพชรกันไปฟรีๆเลยนะครับผมให้ทำตามกฎกติกาเท่านั้นเองนะผมนี่เดี๋ยวพี่เติมให้ดูเลยเติมโชว์เลยเติมโชว์ให้คนดูเลยนะครับผมนี่ครับใส่บัตรการีน่าก่อนนะครับผมนี่นะ โอเคพี่คัดลอกไว้แล้วแล้วพี่ค่อยๆมาวาง โอเคเนี่ยเดี๋ยวดูเลยนะคนดู เรียบร้อยนะครับผมนี่ใครที่ทำตามกฎกติกานะครับผมเนี่ยจะได้ 1,000 เพชรไปฟรีๆเลย โอเค น้องๆเข้ามาหน้าช่อง stream เกมพี่แล้วใช่ไหมครับ ช่อง YouTube พี่นั่นเองนะครับผม ก็ครับฝากมาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับผม ดูคลิปนี้ให้จบนะผม น้องๆคนไหนที่ไม่ได้เพชรไม่ได้เพชรจากพี่เลยนะผม ดูคลิปนี้ให้จบนะผมทำไมพี่นนท์ไม่แจกเพชรแจกไม่จริงเนี่ยน้องๆไม่ทำตามกฎกติกาพี่เองกฎกติกาพี่นะผมเข้ามาหน้าไอ ช่องพี่แล้วใช่ไหมก็กดเข้าไปคลิปแรกคลิปไหนก็ได้ล่าสุดเลยนะผม
พี่จะมาแจกเพชรมาก
เนี่ยเข้าไปดูห้ามกดข้ามนะครับห้ามกดข้ามคลิป
กว่าโอ้แล้ว นั่นเอง
อย่างนี้แบบนี้ไม่เอานะผมหรือว่ากดทีๆไปนะครับผมให้น้องๆดูคลิปพี่ไปเรื่อยๆนะผมดูคลิปพี่ไปเรื่อยๆ
มาขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะ
แล้ว กดที่สองนะผม
วันนี้อยู่กับช่องพี่นนท์ 05นะนนท์ 05 เกมมิ่งนั่นเองนะผมโอเคพี่จะมาแจก
เห็นรูปสามเหลี่ยมด้านบนใต้คลิปนะเนี่ยกดเข้าไปเลยเนี่ยตามเนี้ย เนี่ยเห็นปะเนี่ยตามเนี้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ย พี่กดเข้ามา
โอเคพี่จะมาแจกเพชรมากกว่า 10,000เพชรกันไปฟรีๆเลยพี่จะสุ่มแจก
เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ไปพี่เห็ นลิงก์ไหมลิงก์หนึ่ง เนี่ยอันเนี้ยลิงก์สปอนเซอร์พี่เองเขาแจกโค้ดแจกบัตรการีน่าเหมือนพี่เองนะผมช่องเนี้ยเขาแจกจริงก็ฝากไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะผมเนี่ยพี่บอกให้ไปกดติดตามยังไงก็ฝากไปกดติดตาม
ให้น้องๆทำตามกฎกติกาพี่เท่านั้นเองนะครับผม โอเค แจก 10,000 เพชรกันไปเลยนะผมสุ่มแจกนะสุ่มแจกมากกว่า 10,000 เพชรโอเคให้น้องๆทำตามกฎกติกาพี่เท่านั้น
แคปหน้าจอมาให้พี่ด้วยนะผมเนี่ยช่องรองก็กดไปกดติดตามด้วยช่องรองพี่เองนะผม
ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะดูคลิปนี้พี่ให้จบด้วย
แล้วก็เพจ stream เกมพี่นะผมเนี่ย
ก่อนจะไปเริ่มทำกฎกติกานะผมกดไลค์ให้พี่กันก่อนเลยขอคนละ1 ไลค์แล้ว
เห็นปะ เพจ stream เกมพี่แล้วก็ TikTok พี่ด้วยนะเองนะผมก็ฝากไปกดติดตามด้วยเนี่ยห้ามข้ามคลิปแต่วินาทีเดียวนะผมแล้วก็แคปหน้าจอให้มันไหลจนจบคลิปไปเลยนะถ้าใครทำตามแล้วนะผมแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปทางเพจ Facebook พี่เลยนะผมพี่แจกจริงแจกชัวร์เฉพาะคนที่ทำตามนะครับผม
ก็ขอ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับช่องพี่นนท์ 05นะนนท์05เกมมิ่งนั่น
มา ก็เข้าสู่เกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผม ก็ให้น้องๆก็ไปทำตามกฎกติกาที่พี่บอกไว้เลยนะครับผมถ้าใครทำตามถูกกฎกติกาแล้วนะพี่จะสุ่ม 1,000 เพชรนะน้องๆ 1,000 เพชรจำนวน 1 คนเท่านั้นนะครับผม ก็ แคปหลักฐานด้วยนะครับแคปหลักฐานส่งไปทางเพจ Facebook พี่ด้วยนะผมถ้าใครดูถึงตอนนี้นะผมก็
Chegou a hora,
มีสิทธิ์ลุ้นรับ 1,000 เพชรกันไปฟรีๆเลยนะผมพี่แจกจริงแจกชัวร์แน่นอนอยู่แล้วแหละถ้าทำถูกกฎกติกานะครับผม
solta o som.
ก็วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็คลิปสั้นๆนะผมก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะผม ฝากไปกดติดตามช่องรองพี่นะพี่จะกลับไป stream เกมที่ช่องรองแล้วนะครับผมก็ฝากไปกดติดตาม ช่องรองพี่กันเยอะๆนะครับผม บ๊ายบาย